ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมจิต Channel มื้อนี้อยู่ <coughs> ที่สถานีรถไฟ ชุมสายรถไฟ อำเภอพล สร้างใหม่ <coughs> สถานีสร้างใหม่ ก็มีพี่น้องรอขึ้นรถไฟ ชุมสายเมืองพลป้าไม่แซ่ล่ะ
ไปสีคิ้วจ้า
บางที่หูขอคลิปเยอะว่าแล้วเพราะว่าไปลงใน YouTube
จ้า
เฮ็ด YouTube เพราะว่าเขาก็อยากมา
จ้า
โชว์ว่าไงว่าโชว์สถานีรถไฟอำเภอเฮา
จ้า
ส่วนมากคนบ่ใครอันนั้น
ก็โปรโมทบ้านเกิดเจ้าของกันเนาะตาเนาะ
แม่นเขาก็คันเขาบ่โปรโมทบ้านเจ้าของไปโปรโมทบ้านใดบ่ นี่แต่ก่อนมันก็เป็นสถานีน้อยชุมสายน้อยบัดนี้ก็ร้อน เป็นสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนาะไปถึงประเทศจีนนะบ่ล่ะ
ค่ะ
บางอย่างเขาก็ พวกเธออยู่ไสบ้านอยู่ไสนี่
บ้านอยู่โคกรามนี่จ้ะ
โคราชมันกอก
บ่ลบโคกรามตำแย
โคราชใกล้ๆนี่ใกล้ๆตลาดนี่ฝากโรงพยาบาล
จ้ะโคกรามตำแยนี่ล่ะ
โคราชลำแก้วจากตัวนี้โครามนี่
จ้า ที่นี่ล่ะ
ก็ใกล้ๆกับบ้านสว่าง
จ้ะ
บางทีเขาก็จะโปรโมทอำเภอเฮาว่า ความเจริญมาฮอดแม่นบ่ว่าไงจังสถานีรถไฟแต่ก่อนนี่เป็นน้อยๆเด้เดี๋ยวรถไฟเขากำลังเข้ามา จากขอนแก่น
เขียนเนาะ
พี่น้องรถไฟกำลังเข้ามา รถไฟมา ก็จะต้องการส่งสินค้าไปทางรถไฟ มีประเภทส่งรถ <coughs> ชุมสาย <coughs> ชุมสายเมืองพล รถไฟมาพอดีพี่น้อง รถไฟ
โปรดทราบที่นี่สถานีเมืองพลที่นี่สถานีเมืองพล ขอลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสำรองท่านที่นำติดตัวมาลงให้เข้าหน้าจุดตรงด้วยนะครับที่นี่สถานีเมืองพลครับ
พี่น้องรอขึ้น นี่ <coughs> ผู้โดยสารลงรถ
ขบวนรถที่นี่ เมื่อออกจากสถานีเมืองพลเวลารับส่งผู้โดยสาร
มาจากขอนแก่น
ที่สถานีหนองมะเขือสถานีต่อไปครับ
นี่สภาพรอด ผู้โดยสารลงจากรถ มาจากขอนแก่น ลงรถ ชุมทางเมืองพล บางคนก็ ไปบางคนก็กลับ จะไปเที่ยวตลาดนัดพี่น้องตลาดนัดคลองถม <coughs> ตลาดนัดคลองถมเมืองพล รถก็หลาย มีฝนก็พร้อมฝนตก ฝนก็ตก น่าเห็นใจพวกแม่ค้าแม่ขายพี่น้อง ฝนตก เข้าไปข้างในพี่น้องมัน จะพาไปดูข้างในฝนมันตก รถก็ติด
เล่าเรื่องที่แล้วมันก็จากลงมาอีก
ย่าน ตลาดนัดคลองถมโจมน้ำมือนี้พี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน <laughs> โจมน้ำเลยกลางเตี้ยเปียงกลางตรงกลางสาแจ ร้านพ่อค้าบักเขียเคี้ยกับบักพริกบึงนี้สิจ่ายเงินสด
เออ
บักเขียเคี้ยจะก็สอบเท่าไหร่นี่
ได้
20 บาทครับสามอย่าง50 บาท
พริกเขียวเดียว
เขียวคือกันสลับกันได้
สลับกันได้เสียว3ถุงให้เป็น50 บาท
ครับ
เครื่องพริกแดงน้ำไม่ตำหมึกสม
นะหนึ่งสองมะเขือเทศน้ำปลา
ครับครับ
เทศน้ำ
สิจ่ายกันเงินสดเลยมื้อนี้พี่น้องฝนตก
ครับซอยๆกันมานี่
ซอยกัน
ครับ
ซอยกัน แต่ผู้ถ่ายวิดีโอก็ตากฝนถ่ายสัญญาณน้ำของกล้องแล้ว
ที่ละปะ ครับขอบคุณครับตังทอนขอบคุณครับ
จะลงคลิปได้บ่เพียงฝนตก
เออบอกโหแล้วเนี่ยอยู่หน้ารถเนี่ยนะพวกน่ะ
ชีวิตพ่อค้าแม่ค้าตลาด
แล้วหน้าหัว อยู่หน้ารถบ่ได้อยู่หน้ารถเลย
นัดพี่น้อง
ทุเรียนโยโลละ150
พี่น้องพาเบิ่งตลาด <coughs> มื้อนี้ตลาดชุ่มฉ่ำดีถือขี้เป็นผักเนาะ แจ้งข่าวไปเลยมันบ่มีพี่น้องเนี่ยก็มาเฮานะนี่ร้านผักพี่น้อง ดูร้านผักขายเห็ดขายพริก พาเที่ยวตลาดแข่งฝนมื้อนี้ ตลาดนัดเมืองพล ตลาดคลองถมกลาง <coughs> ตรงข้ามสาแก ปกติข่อยแม่นี่ขายนี่ให้กัน แค่นี้มันฝน <coughs> พี่น้องมาด้านลงของก็มีฝนตกพา
เชียงราย
ฝนพา
ประเทศเชียงรายนั่นแหละจังหวัด
เป็นไงน้อแม่ค้าพุทธากับฝนน่ะ มื้อนี้พี่น้องผู้เพิ่นมาซื้อเฮาไปจ่ายเงินสดจนเนาะเปียกเงินสด
ค่ะใช่
<coughs> ขายขนมขายมีอันขาย โรตีสายไหมแล้วนี่
ค่ะ
บ้านอยู่ไสล่ะ
บ้านอยู่แวงน้อยจ้า
แวงน้อยอ๋อคือบอกสำเนียงบ่คือคนแวงน้อย
เอาเป็นคนหัวแต่มาอยู่บ้านมาแต่ชลบุรีค่ะ
เอ ยังว่า
มาซอยอุดหนุนแม่จากชูแต่รถไหนพอ
บ่มีลูกบ่มีลูกกิน
เอา
เบาหวาน
ผู้ใหญ่ก็กินได้เหมือนกัน
มื้อนี้อุดหนุนลงคลิปเลย อยู่ลงคลิปเลยแม่ค้าบ้านเฮาพอเจอฝนเนาะ เจอฝน ทั้งยาน้ำขอกล้องนั่นนี่ ยาน้ำขอกล้องก็เลยว่าบ้านส่งของก็เลยว่าถือโอกาสมาตลาดก็เลย
เบอร์เหรอคะ
แม่นจ้ะอยู่แวงน้อยอยู่ในบ้านหยังอยู่ในตลาดเลย
อยู่ทั้งที่แหนมาน้องบ้าพี่แหน
น้องหมาโคกาดเนี่ย
ใช่แล้ว
ทางโคสงาวว่าพี่ตัวนี้บ้านน้องตัวน้อยน้องหอย
แม่แม่
นะ นายเห็นใจแม่ค้าพอขายเช่าตลาดนัดฝนตก
เฮียโดนหัว
ที่บ่อยากเจอคือสภาวะแบบนี้พี่น้อง สภาวะฝน บางร้านก็บ่ทันได้ลงของบางร้านก็ลงไปแล้ว อนุญาตเด้อมื้อนี้ถ่ายคลิปแข่งฝนเลยมื้อนี้ ขออนุญาตพี่น้องซุ่มตลาดนัดเฮา ให้อันลูกค้าเห็นว่าโอ้ลำบากไปนี่แม่ค้าแม่ขายตลาดนัด ทั้งพาฝนเนาะย้อนความอยากได้ ร้านขายไก่ขายลูกชิ้นขาย ข้าวควงอบ นี่ความลำบากของพี่น้องตลาดนัด ใบไล่สดดอกเด้อถ้าไปเบิ่งกันใน YouTube เอา ทั้งทายทั้งยานฝนน้ำเขากล้อง
แสดงว่าจะเป็นยูทูบเบอร์เลยนี่
แต่เคยเฮ็ดอยู่นี่อยู่ นี่2-3เที่ยวที่มาเฮ็ดคลิปอยู่นี่อำเภอเขา ก็มาส่งของตลาดเขามาส่งของไฟแดงก็เลยเขามาเฮ็ดส่งวันพุธ เลยถือโอกาสว่ามาถ่ายทอดตลาดซุ่มแม่ค้าบ้านเฮาเนี่ยแข่งฝนขายของ มันลำบากเด้อผู้ซื้อก็อยากต่อ บ่ต่อก็บ่ได้
ออกมาเนี่ยพ่อคนเข้าตกเรา
ออกมาได้แล้วเพราะว่าข่อยบ่ได้ลงอันเป็นไลฟ์สด ข่อยเฮ็ด YouTube แล้วก็ต้อง จะไปตัดไปต่อมื้อแลงเอา ไปต่อมื้อแลงพี่น้องเขาก็เห็นว่าร้านขายบักหมี่อยู่นี่มันหอม แม่นบ่แม่ แม่บ้านเด้อแม่มาขายบักหมี่
แม่มาจากโคราช
ฮะ
โคราช
โคราชโอ้บักหมี่ปักธงชัยเองนี่ เฮาก็บางอย่างเฮาก็บันทึกไว้เป็นกิจกรรมที่เฮาเข้ามา พี่น้องนี่นอกจากแม่ค้าคนนี้ยังมีคนเห็นเราอยู่เลย
เมื่อไปต้องปากต้นอันลมเขียวเข้ามาจากภาคใต้พุ่นนะ
ใช่
ลมเขียว
โอ้มาจากภาคใต้ขายสตอด้วยเนาะได้ก็ อนุญาตทุกคนทุกคนแหละพี่น้องเฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งว่าตลาดนัดคลองถมกลาง ตรงข้ามสาแจมาล่ะ อันนี้ก็เตี้ยปีนี่ก็สาแจกับพี่น้องจะเห็นว่าโอ้ยคลองถมยังพ้น ใหญ่คนก็อยากมาหลายเห็นบ่ มาเที่ยวอาหารการกินกับบ่อึด อันนี้เช่นหนึ่งหัวหมูลิ้นหมูเที่ยวเนี้ยมันแซ่บลิ้นหมู แซ่บตัวแต่ว่าเสียดายแขวบ่ทันวะ แขวฟันน้ำนมเกิดบ่ทันหมด
เป็นยูทูบเบอร์
จ้ะ ก็หาทายแล้วก็เก็บคลิปไว้
เก็บคลิปไว้
เพื่อว่า <coughs> มันก็ดีไปอย่างก็ไปอย่างสักอย่างเลยสมัยนี้
ไม่ วันพรุ่งนี้วันที่24ใช่ไหมมีตลาดนัดไหมตลาดวันที่ตอนนี้
วันนี้วันพุธอยู่ที่นี่แหละ
วันพรุ่งนี้ วันตลาดวันที่24ตอนไหนอ่ะ
เดี๋ยวถามเขา
กมศูนย์
ไปประทายไปข้างบิ๊กซี่ประทายข้างบิ๊กซี่ประทายจ้ะ
สี่อะไรอ่ะ
บิ๊กซี่ข้างบิ๊กซี่
สี่บอ4 14 24อะไร
พรุ่งนี้ตลาดวันที่แถวไหนก็มศูนย์
มันกมศูนย์แล้วมันประทาย
พรุ่งนี้วันพฤหัสวันพฤหัส ที่ประทายข้างบิ๊กซีติดกับบิ๊กซี มาจากไหนครับนี่
นาราธิวาสจ้ะ
โอ้มาไกลเนาะ
มาไกลนะเดินถ่ายยูทูบเบอร์พวกหนูสิ ถ่ายเลยคนสวยๆ
คนสวยๆเนาะ ขายอะไรเนี่ยขายอะไรเนี่ย
มาดูก่อนมา
ต้องดูสินค้าก่อนนอกก่อน
สินค้าก่อน
ดูสินค้าก่อนของ คิดว่าคนใต้จะขายแต่สตอกับยางพารา
ไม่มี มันก็ช่วยเยอะนี่
นี่เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร
สมุนไพรค่ะผลิตภัณฑ์เนี่ยมาโนบุ เชื้อราอัน
เดี๋ยว เข้ากล้องดีๆก่อนเนาะ เข้ากล้องเนาะ
จ้านี่ผลิตภัณฑ์กับมาเลเซียนะประเทศไทยไม่มีขายนอกจากพวกเราเอามาขายนะ
จ้า
ตัวนี้เป็นเชื้อราต้นๆเลยน้ำกัดเท้าส้นเท้าแตก
น้ำกัดเท้าส้นเท้าแตก
เชื้อราเล็บ
เชื้อราตามเล็บ
สะเก็ดเงินสะเก็ดทองหรือว่าขึ้นผื่นแดงตามร่างกายอะไรก็ทาได้เนี่ยบำรุงผิวหน้าก็ได้จ้ะเนี่ยสิวรักษาสิว
จ้า โอ้รักษาสิวฝ้าได้เนาะ
จ้าแล้วก็เนี่ย
อืมอืมอืม
ของเรานะ
อืม
ไม่มีสารเคมีเลยจ้ะเพราะว่าของเรานะผ่านอย.ฮาลาล GMP สกัดจากธรรมชาติเลยว่านหางสาหร่ายแตงกวาแล้วก็น้ำแร่ค่ะ
อืม อืม จ้ะ อืม จ้ะ
ตัวนี้เด็กๆก็ทาได้นะเด็กขึ้นผื่นแดงโดน
มันไม่เชื่อว่าไงเป็นภาษาอังกฤษนี่
เดริซ่า
เดลิซ่า
เดี๋ยวจะทราบ
ค่ะ
เพราะว่าคนปอซีอันภาษาอังกฤษไม่ได้ว่าไง
<laughs> จ้า
ถ้าภาษาไทยกับพ่อรู้เรื่องกันอยู่
ดอเด็กสระอือลอลิงสระอาแล้วก็ซอโซ่สระอาเดลิซ่า
อ่ะเป็นแบรนด์แบบนี้นะ
อืม จ้า
ช่วยโปรโมทหน่อยใน YouTube
จ้า เป็นแบรนด์ของตัวเองมั้ยนี่ครับนี่
ไม่ใช่ค่ะนำเข้า
ของคน อ๋อเป็นเซลล์
จ้าเราเป็นเซลล์ฝ่ายขาย
ที่นี่เป็นเซลล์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 
จ้า
เป็นเซลล์
ผลิตจากมาเลนะไม่ประเทศไทยไม่มีขาย
<coughs> ก็ เป็นสินค้านำเสนอตัวใหม่เนาะ
จ้านำเสนอตัวใหม่
นำเสนอตัวใหม่ รักษา ใบหน้ารักษาเชื้อรา
ใบหน้าแล้วก็เชื้อรา
เชื้อราตามผิวหนังตามที่รับที่แจ้งเนาะ
จ้า จ้าที่รับที่แจ้ง
อืมอืม
ได้หมดเลยใน
ได้หมด
ที่รักอะไรก็ทาได้เลย
หนึ่งหลอด เนี่ยบำรุงผิวหน้าแล้วก็ผิวกาย
อืม จ้ะจ้ะ จ้ะ
เนี่ย
ลอง
รับประกันคุณภาพ
ดูลุงลองดูสลัด
รับประกันเลยค่ะ 100% แท้เลย
จ้ะ จ้ะ
ลองไปลองดูสลัดหนึ่งลุง
ถ้าไม่ ลองอุดหนุนสักหลอดไหม
อืม โอกาสหน้าต้องเจอกัน
ไม่มีแล้วโอกาสหน้า
อืม
ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นด้วยลุง
<laughs> ราคาโปรโมชั่นเลย
เออ
ถ้าโอกาสหน้าราคาเต็มแหละ
ราคาเต็ม
อืม เท่าไหร่แล้วนี่
ปกติ205เนี่ยไอประเดิมเลยให้150พอ
อืม
โอกาสหน้าก็ราคาเต็มเลยลุงเอ้ย
โอกาสหน้าไม่มีนะ ช่วยอุดหนุนหน่อยมาไกลด้วยอ่ะ พิเศษพิเศษ
เป็นโอกาสหน้าโอกาสหน้าโอกาสนี้
โอกาสนี้แหละวันนี้
กระเป๋าแห้งกระเป๋าแห้งโอกาสนี้
<laughs>
ฝนตกชุ่มฉ่ำแต่กระเป๋ามันแห้ง
นี่ไหม
กระเป๋าแห้งแต่ว่าตัวเปียก
ตัวเปียก <laughs> เนี่ยเชื้อราลุงเอาไปแต้มได้เลยนะ
ตัวเปียกก็ ข้างในกระเป๋ามันแห้งแต่ข้างนอกก็ชุ่มฉ่ำแค่นี้นะโอกาสหน้าเจอกันนะโชคดีเนาะ
จ้า จ้าจ้า
จ้าจ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้า
สินค้าจากมาเลเซียน้อยเนาะ
จ้า
จ้า
สินค้าจากมาเล นี่ก็
คนขายกับคนซื้อมันก็ต้องเป็นของคู่กัน
จ้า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 
ลูกค้าอะไรเราต้องเรียกเรามาขายของไง
ขายของ
จบนะลุง
พักที่ไหนล่ะ
อะไรนะ
พักที่ไหนนี่
ชัยภูมิ
ชัยภูมิจ้า
ชัยภูมิ
ดูก่อนไหมคะพี่ชาย
เพิ่งมาเองเราแต่ก่อนอยู่เพชรบุรี
เอาเป็น วันพรุ่งนี้วันพฤหัสที่ข้างบิ๊กซีประทาย
ก็เลยยังไม่รู้
ประทายใช่ไหม
อำเภอประทายเราก็วิ่งตรงจากชัยภูมิตรงเลยมาบัวใหญ่ก็มาสุดาเข้าประทายเลย
ตลาด
ปีที่แล้วพวกเราก็มาแล้วไงแล้วก็โควิดพวกเราก็กลับไม่ได้มาปีนี้ก็เริ่มใหม่
แต่เดี๋ยวนี้ฝนจะบิด ฝนลงฝนลง
ฝนมาอีกแล้วเหรอ
ฝนมาแล้วถึงวันที่27ฝน
เนาะ
เป็นความส่วนมากก็ มันจะไปหนักๆภาคใต้ใช่ไหมล่ะหนักถึงหนักมากเขาบอกข่าว
ภาคใต้เราน้ำท่วมแล้วจ้าตอนนี้ ภาคอีสานเราหน้าหนาว
นั่นแหละ คือ ดูในอันคลิปเขาหน้าของ แมวสุขสันต์นันข่าวบอกว่าหนักถึงหนักมากภาคใต้ เพราะว่าทะเลอันดามันก็ขึ้นมาอ่าวไทยก็นี่ลง ไปโชคดีนะ จะแวะชมตลาดก่อนกลับบ้านบางคนก็ยังได้ไม่ตั้งแผง เคยกินไหมนี่ อาหารอีสานนี่
หมูใช่ไหม
ถามดูคงจะเป็นหมูกินไม่ได้เนาะ
ใช่
กินไม่ได้ เป็นหมูเป็นเนี่ยนั่น
หมูบ่
โอ้ยเรากินไม่ได้เราเป็นคนอิสลาม อยากเป็นเนี่ยเนาะเรากินได้เนาะ เพราะเดี๋ยวเราอุดหนุนห้องบ่ล่ะ อิสลาม อ้าวเป็นร้านค้าร้านขายแข่งฝนขาย <coughs> เป็นไงถือฝนชุ่มฉ่ำดีเนาะ ฉ่ำจนว่าแฉะ <laughs> ฉ่ำจนแฉะ นี่ก็ร้านขายปลาหมึกย่าง สมัยก่อนนี่เอิ้นไปฮื้อเนาะ บางคนหัวใจจะไปฮื้อเล็กน้อยสมัยไม่ไปฮื้อมืดตึ๊บ มืดตึ๊บ แต่ก่อนมีแล้วบ่ล่ะเขาไปเอี่ยวขายตามงานบุญนะ นี่ก็ ร้านอาหารทะเล ร้านหมูกระทะ จิ้มจุ่มจุ่มจิ้มตัวนี้ เป็นไหนเนาะถือฝนนี่ใครเนี่ยตะผักเนาะบ่เหี่ยว
โอ้ยนู่นน่ะค่ะซื้นมองกล้องนู่นน่ะ
ผักตื่นดีแต่ว่าคนที่มัน
ขายดิบขายดี
บ่ได้เซามีแห้งมือ
นู่นน่ะ อย่าแย่งกันนะคะ
<laughs> ไม่เซามีแห้งมือซ้ำขายก๋วยเตี๋ยวเราเป็นอย่างที่ไรแมงวันวันที
โอ้ยไปยังล่ะ
นะ ขายดิบขายดีอาหารทะเลมีกุ้งมีหนวดปลาหมึก กับปู ปูยังไงตัวไล่นี่ไหมคะ
ปูมาค่ะ
ปูมา ปูมา นี่ก็เป็นปลาหมึกกล้วยจัง ปลาหมึกเนาะโอ้เป็นตะยานเนาะมันตัวใหญ่เป็นตัวใหญ่ มันปลาหมึกกล้วย บ้านอยู่ใช่ล่ะ
เมืองพลนี่เหรอคะ
ในตลาดน้อยเหรอที ไปโชคดีโชคดีมัน ก็แล้วงานท้ายคลิปไปพี่น้องเบิ่งว่าฝนตก ชีวิตพ่อค้าแม่ขายตลาดนัดตัวตะพ่อฝน ไปก็ขายกันล่ะขายของนั้นเขาส่งของเขาไม่แล้วเขาเล่นมา ก็เลยมาถ่ายคลิปไปสู้พี่น้องเขาเบิ่ง มีแต่คนว่าโอ้ยจะไปขายของเห็นว่าฝนตกคนบอก ก็บอกเขาว่าอยู่ข้างตรงข้ามสายแจมันบ่ล่ะห้องตรงมันเขาติดกับเจียปิงเนาะ บ้านอยู่ไสเจ้า
อยู่รัตนะครับ
รัตนบุรีอ่ะ
รัตนนนทอง
วางสันน้อยรัตนาตะวันตกนี่แม่ฝ่าบ้านนาโพไปนี่แม่งรัตนา <laughs> วันมาจากรัตนบุรีที่นั่นดอก
เออ
เป็นไดเขาน้ำซ้ำสันแล้ว
น้ำท่วมเมิดครับ
เรียบร้อย เขารู้สึกว่าเจ็บพับพอดีเนาะ บ่สูบ่สู
น้ำท่วมเรียบร้อย
น้ำท่วมเรียบร้อยไปบางกันบางนี่จังแผงนี่กับว่าได้ตั้งพี่เนาะตั้งไว้ว่าท่านเนี่ยก็ต้องของ โอ้ยทางนี้เป็นร้านขายเจวเวลรี่ตอนนี้ของประดับสำหรับคุณผู้บ่าวผู้สาว เป็นไงขายดีบ่เจวเวลรี่
ถ้าได้ขายแล้วคนตก
เนาะบ่เป็นแต่แม่ค้าลูกค้าเขาเข้ามาเนาะ ขายเจวเวลรี่ แต่หลานสาวข่อยก็บ่ได้เข้ามาฝนตกบ่เข้าดอกมื้อนี้เพิ่นมา เบิ่งมุมพี่พี่น้องมุมนี้มุมนี้ มาดูมุมนี้แจนี่ไปโอ้ยเป็นแต่ฝนตก <coughs> เป็นไงเนาะฟ้าฝนลงจะเป็นฝนลงฤดูของบ้านเขาไหม ฝนลงฤดู
ลงฤดูก็ตกแห้งพอ
เนาะ
ปีนมันแห้งปรีนะ
เหยียบขอลงของมาตั้งอย่างเขาขอมาส่งไฟแดงแล้วพอดี ฝนตก ปีนี้เขาว่าบ่หนาวดอก
แม่นครับ
ฮ้อนมีแต่ฮ้อนกับยุง ร้านขนมหวานขายหยังล่ะนี่ท่านนี่
ปลาโอบงครับผม
โอบง
ครับผม
บ้านอยู่ไสล่ะโอบง
ชนบทครับ
ข่อยก็เฮ็ดแต่หนูโอบงของข่อย
ครับผม
ข่อยเฮ็ดหนูข่อยมีฟาร์มหนูก็ได้เฮ็ดหนูอบง
ฟาร์มหมูใช่ไหม
เฮ็ดอยู่บ้านก็ยกๆเบิ่งนะ หนูอบงเอาปลาอบง โอ้ปลานิลอบงจะแซ่บเนาะ เบิ่งได้พี่น้องเด้อปลานิลอบโอ่งตัวละทำไม
120ครับ
โอ้ยพอสิกินหลายก็สิได้ก็สิสุก
ครับผม แต่ค่าทานกับแพงมัน
สอบ100สอบปุ๋ย150แล้วเนาะ
แม่นครับ
บางท่านก็บ่ดีแต่ท่านหมู่หนึง
แม่น
เป็นขี้เถ้าบ้านนั่นจะเป็นเถ้า
แม่นท่านบ่ดีเป็นเท่า
เป็นเถ้า ขายดีบ่เนาะเนาะแม่ค้าเนาะ ปูหยังก็จะบ่ฮู้จักนำเขาเที่ยนี่
ปูมา
ปูแม่เขาเอิ้นว่าปูมาติ
จังเห็นอยู่ มันหอยไส้
ก็สิเห็นกันตัว
มันบอก
เออ
อันที่ว่าเราว่าอันผู้ใดมีหมองจอดรถสิให้เป็นยังบอก
ใส่ปลากระโดนมา
แม่น
มื้อนี้เอาบัวมาลงไฟแดง
อืม
ก็วันอาทิตย์แต่ก็บอกอยู่ไฟแดง มันพวกเธอบ้านอยู่ไสนี่
อยู่นี่แหละค่ะ
ยังพ้นเอาเนี่ย
จ้า
<coughs> บ่โอกาสหน้าไปเปิดไทยไปหันอยู่ไทยอุดหนุนกันนั่นน่ะ
บัวโอ้ตาลอดแม่บัว
เอาบัวมาลงกันไฟแดง
มื้อนี้บ่ได้ เอามามันบ่
เอามาลงให้เขา
เอามาตั้งเอามาลงใส่เขา
กวนไฟแดงไฟแดงให้บ้านหนองแวง คือเมื่อวานเขาไปบ้านห้อนนะวันนี้วันอาทิตย์แค่ที่จะไปพุ่น เขาสั่งเอามาก็ต้องไม่ลูกค้ามันเป็นลูกค้าประจำ
เอาตายอยู่ไส
ฮะ
ตาคือมาไก่ตายอยู่ไส
ก็อยู่รอบว่างันหันอยู่ซ้ายพุ่นล่ะอยู่ตะวันตกหันอยู่ซ้ายไม่ บ้านเฮา <coughs> ก็ ดีละโชคดี
จ้า
เจ้ามันนี่เจอครับ
แม่นก็สู้ต่อไป
สู่ต่อไปชีวิตพ่อค้าแม่ขาย ของเขาเนี่ยมันขายข้าวเดียวจังมันขายข้าวเดียว บัวก็ลังฮอต แต่ก่อนกับโรงพยาบาลศาสตร์กับลงไปขายตลาดนัด
ตาไปเอาอยู่ไสบัว
อันตายกันหน้าบัวตัว
เจ้
15 16 ไร่
โอ้คือเห็นหน้าบัวโดยตรงเลยบ่
คือ มันก็บ่โดยตรง ก็อ้อมอยู่เพราะว่าฟังนี่วันนี้น้ำท่วมเขาเลยเห็ดบัวเลย
อืม
วันนี้ก็เลยขังฟัง
อยู่ไสอันหน้าบัวอยู่ไสบัดนี้ตา
อยู่บ้านหนองพวงน้อย บ้านหนองพวงน้อย ก็อยู่ติดบ้านพอดีก็เมื่อเช้าบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันอยากฝากห้างแล้ว
อืม มันดอกคืองามบ่
บ่ปีนึงก็ได้สองหุ่น แม่นปีนึงได้สองหุ่นก็ไปช่วง
ออกตลอด
มันจะไปออกช่วง เมษาพฤษภามิถุนานี่รอบแรกต่อไปก็กรกฎา สิงหาก็ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ถือว่าตอบสนองดีอยู่แต่ให้ ซุ้มหมู่เฮาลูกหลานโชคดี
จ้า
แค่นี้คนมาหลายคือจังนั้นสปตมื้อนั้นคนหลายแต่ขายของดีเนาะ
จ้า
อาทิตย์ว่างั้นนะ วันนี้แผงโตตั้งอยู่ ฝ้ากลานค้าทั้งไหน แผงอยู่สปตนะ
อยู่ไสหันหน่วยไส
แม่นจ้ะ
อยู่ข้างหน้าไหมตา อยู่ซอยหน้าอยู่หม่องซูชิติดถนน
เออเออ
ติดถนนเลย
อันเพราะว่ามันสิมีร้านค้ากันแม่นบ่
แม่น
ของบ่เธออยู่นี่แม่นบ่
แม่น
เพราะว่าบางที
เพราะว่าเห็นตา
ยามไปก็สิได้ไปแวะ
เพราะว่าเห็นอันตาขี่ผ่านเรื่อยอยู่
เอาผ่านเรื่อยแล้วยามใดจะไปกับติดบักกะโลนหรอก เอาถ้าเฮาขายของมันทั้งเลนะ
<laughs> จ้า
ถ้าบ่มีแนวมื้อนี้เฮาก็ไปบ่ได้ต้องคนรู้จัก ใครแน่มันพี่น้องหลายโยโยหัน ไปโชคดีเวลา อาทิตย์นี้บ่พอกันหรอกแต่อาทิตย์ต่อไปพุ่นล่ะเพราะว่าซุมบ้านหนองแวงมันต้องการบัวไปลงให้เพิ่นไปโชคดี โอ้ปลางามเนาะปลานิลปลานี่แมว ปลานิล นะ ไม่ไล่สดดอกจ้า ถ่ายแต่คลิปอย่างเดียว อันเขาจี้อันแล้วทำไมนี่เขาจี้นี่
10 บาทค่ะป๋า
10 บาท
จ้า
บ่ก็สิหิวข้าวจี้ซะบ่บัดนี้แม่
หิวทั่ว
หาเงินกันแน่
ก็หิวแดงแหล
เมียเด้อเนาะ คือตากล้องก็เมียละเอา
ตะกล่องก็มีไงถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
เขาจี้
ถ่ายคลิปเขาจี้แม่ค่ะ
เอาจ้างอ่านป๋า
เดี๋ยว พี่น้องกำลังเข้ามา
เป็นหยังคือพาเขามาเลยล่ะของทาง
โอ้ยตากฝนแล้ว
ดีจ้า
แข่งฝนก็ตลาดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก็ร้านขวดจิ้งหรีดอยู่นี่ไปใช้ร้านของ
ไม่หยังอ่ะ
ร้านขวดจิ้งหรีดแต่ก่อนอยู่นี่นะ
พูดน่ะร้านขวดจิ้งหรีดมันไม่อยู่นี่จังไหน
บ่งวดยังเห็นเราอยู่นี่นะอยู่นำกัน
บ่อยู่ลักเทียดอก
เจ้ เอ้าเคยขายอยู่นำกันกันเด้
ไปไปถ่ายวิดีโอแล้ว
คนบ้านไผแล้วทายดูเหรอ
ขางัวเดี๋ยวแม่ถ่ายเอา
ขายขางัวอยู่บ้านไหนล่ะแม่ค้า
อยู่เพชรน้อยอยู่ตลาดเก้า
เพชรน้อยนี่
ใช่ใส่กรอกพวกข้าวหลามนั่นเนี่ย
โอ้นี่ก็ใส่กรอบใส่กรอบบ้านเฮาเฮ็ดเองเนาะ เสียบๆตัวนี้เนี่ยมันเสียบตัวนี้ เราจะได้กลับบ้านนะครับเป็นไหนแม่ขายดีบ่
ไม่ได้ขายฝนตกฮะ
ฝนตกห้ามจะว่าซื่นดีเนาะดอกไม้เนาะ
เออดอกไม้ชื่น
ไป อันนี้ก็จะกลับบ้านละบ้านอยู่ไกลแม่ คนละมื้อหน้ามื้อหลังพ้อกันอีก